สิมาหื้อๆใส่กันเฮ็ดหยั
Don't go over there.
งมานำกันสู
Get bit.
ตัวน้อยๆเนี่ยมันยิงแขวใส่ตัวใหญ่พี่น้อง นั่น เป็นผัวเป็นเมียกันที่มาหื้อๆใส่กันเฮ็ดหยัง เลี้ยงไว้บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าข่อยจะ
Somebody dumped those dogs.
เออ
They got too big and too expensive.
เพราะว่าข่อยสิได้ไปเฮ็ดงานอยู่จ้ะ ถ้าได้แบบว่าสิได้อยู่บ้านหลังนี้ตลอดก็สิอยากเลี้ยงไว้อยู่ เพราะว่าหมาอันนี้อาจจะบ่มีเจ้าของ เพราะว่าทุกมื้อทุกเว็นนี่มานี่ตลอดเลย ว่าสิได้ไปเฮ็ดงานต่างรัฐจั่งซี้มันจะได้เลี้ยงไว้บ่ได้ ถ้าได้อยู่บ้านนี่หลังนี้เลยก็สิได้เลี้ยงไว้อยู่พี่น้อง อันเขาเจ้ามาเติมแก๊ส เติมแก๊สฮีตเตอร์แล้วพี่น้อง จะได้อุ่นแล้วบ่ข่อย พี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วจ้า ไปแล้วจ้า